إلى أنها سبعة إلى أنها سبع ญันนะห์นี่มีอยู่เจ็ด ซึ่งอิบนุอับบาสเองเอาหลักฐานมาจากหะดีษที่ถูกรายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูกอนนบีบอกว่า สวรรค์นั้นซับบะอุนมีอยู่เจ็ด หนึ่งดารุนญาลาน สองดารุสสลาม สามญันนะห์อัดดะนินญันนะตุอัดดะนิน สี่ญันนะตุนมะวาห้าญันนะตุนคุนดีหกญันนะตุนฟิรดาอุสเจ็ดญันนะตุนนาอีม เนี่ย สวรรค์เจ็ดชั้น ในทัศนะของ อับดุลลอฮ์บินอับบาสนะซอฮาบะห์ของท่านนบี
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
เพราะฉะนั้นเล็งถึงประเด็นนรกและสวรรค์นี่ เนาะตอนนี้มีแล้วไหมนรก อัลลอฮฺตะอาลาสร้างไว้เสร็จแล้ว นะ อะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เรายึดถือว่านรกนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเอาไว้ณปัจจุบันนี้เสร็จแล้ว สวรรค์ล่ะอัลลอฮฺตะอาลาสร้างไว้เสร็จแล้ว นะเพราะฉะนั้น เราทำความเข้าใจประเด็นนี้สักนิดว่า สวรรค์นี่คืออะไร นะมีกี่ชั้น และสวรรค์นั้นอยู่ไหน นะนรกนั้นอยู่ไหน ผมเสร็จแล้วนี่แหละไม่เยอะ คงเสร็จนี่แหละมันอยู่ตรงไหนล่ะกันนั่น นี่ นะเป็น หนึ่งจากแขนงหนึ่งของเรื่องการยึดมั่นหลักการยึดมั่นศรัทธาเชื่อต่อเรื่องสวรรค์ต่อเรื่องนรกเนี่ย นะเพราะฉะนั้นคำตอบของประเด็นนี้พันนี้ก่อนเนาะ คือคำว่าสวรรค์นี่ว่าสวรรค์ที่ว่าก็แปลกันนั้นคืออะไรก่อน ที่ก็ว่าสวรรค์ได้เข้าญันนะห์เนาะภาษาอาหรับว่าญันนะห์เนี่ย สวรรค์จริงๆแล้วนี้ อุลามะได้อธิบายเอาไว้ในกิตาบโนฟิกโนอันบาจุรีเล่มที่2หน้าที่387ว่าญันนะห์นี่ก็คือดารุสสวาบ เมืองแห่งผลบุญ เมืองแห่งการตอบแทนภาคผลบุญ นั่นแหละคือสวรรค์ นะ นั่นก็คือตามอิสติละห์ วัสติลาหันสวรรค์ญันนะห์นั้นตามโลกัตอันบุสตานูบุสตานคือแปลว่าสวนคือบน หันตามหลักภาษา แต่ถ้าตามอิสติลาตามศัพท์เทคนิคหรือว่าตามหลักวิชาการสวรรค์คือดารุสสวาบ บิยามีอีอันวาอีฮา เมืองแห่งการตอบแทนด้วยครับทั้งหมดบรรดาชนิดประเภท นะของ ผลบุญตอบแทนความดีสวรรค์ต่างๆเหลียวเตะเลย เมืองแห่งการตอบแทน ถึงกี่ประเภทล่ะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีบิดันดารีมีบรรยากาศที่ดีมีแม่น้ำมีอะไรก็แล้วแต่ แต่ตุละดารุสสวาบะ นะนั่นก็คือสวรรค์ แล้วทั้งหมดสวรรค์นี่กี่ชั้น นะเราว่าเบื่อที่ฟังมากับสวรรค์7ชั้นเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วคำว่าสวรรค์มีกี่สวรรค์มีกี่ชั้นนี้อุลามะมีการคีลับกันถึง3กลุ่ม 3กลุ่มด้วยกัน ดอซึ่งวะฮันฮิยาวาฮิดาตุนเอาอัรบะอุนเอาซับะอุนดอสวรรค์ญันนะห์นี่มี1ชั้นมี1เท่านั้นแหละ หรือมีเสหรือมี7ทั้งหมดอุลามะมีการคีลับกัน3กลุ่ม นะถ้าเรียกว่าที่เรายึดถือเข้าใจอยู่นั่นนะตกในกลุ่มไหนดอที่เรายึดถืออยู่ก็คือ กลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่าสวรรค์มีทั้งหมด7ชั้น ตรงนี้เลยนะที่เราถืออยู่ ซึ่งเป็นทัศนะของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะซอฮาบะห์นบีก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสยึดถือว่าอิลาอันนะฮาซะบะอะตุนอิลาอันนะฮาซะบะอุนญันนะห์นี่มีอยู่7ซึ่งอิบนุอับบาสเองเอาหลักฐานมาจากหะดีษที่ถูกรายงานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูกอนนบีบอกว่า สวรรค์นั้นซับบะอุนมีอยู่7 1ดารุนญาลาน 2ดารุสสลาม3ญันนะห์อัดเนนญันนะตุอัดเนน4ญันนะตุนมะวา5ญันนะตุนคุนดี6ญันนะตุนฟิรดาอุส7ญันนะตุนนาอีมเนี่ย สวรรค์7ชั้น ในทัศนะของ อับดุลลอฮ์บินอับบาสนะซอฮาบะห์ของท่านนบี กันนะว่ากลุ่มนี้แล้วนะที่เรา ถือเข้าใจที่ก็ว่าสวรรค์ชั้น7มั่งชั้น5มั่งชั้น6มั่งที่ว่านั่นนะ ก็มีส่วนทุกข์อยู่ตรงนั้น แต่กลุ่มที่สองนี่อาลาอันนะฮาอัรบะอุนมีอยู่เสดอกนั้น นี่ อันนี้ก็คืออยู่ใน นะสูตรเดียวกับโบเรานี่แหละเดียวว่ามันมาที่ไหนเราก็ถือว่าเจ็ดเป็นมันมาสินะขาดไปในเสียสาม นะกลุ่มที่สองยึดถือว่าสี่ นั่นคืออาศัยหลักฐานโดย อายะที่ว่าวาลิมันคอฟามะกอมารอบบิฮิยันนะตานนั่นแหละ คนที่โกฟเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นี่ได้รับนะสวรรค์ยันนะตานทรงสวรรค์ นะและก็ปบวกอีกสองสวรรค์ก็ลาเป็นสี่นะกลุ่มที่สองถือว่า สี่ สี่ กลุ่มที่สามยึดถือว่าหนึ่งเท่านั้น ส่วนหนึ่งจากอุลามะยึดถือว่าอิลาอันนาฮาวาฮิดาสวรรค์นี่ก็คืออันเดียวนี่ แต่ชื่อมันไล่ชื่อ สวรรค์ก็คือ ชั้นเดียวสวรรค์ยังอยู่สวรรค์เดียวปะนั่นเลย แต่มันไล่ชื่อเช่นทาดารุสสลามเรียกว่าเมืองสลามสันติโอ้พอในสวรรค์ข้าวเปลี่ยมสันติ นั่นแหละ พอดารุน อะไร นาอิมเมืองแห่งเนี่ยมัดที่ได้รับก็เข้าไปตรงนั้นก็ได้รับเนี่ยมัดเลยก็เรียกว่าดารุนนาอิมก็ได้อะไรแบบนี้นะ นี่กลุ่มที่สามยึดถือว่า ชั้นหนึ่งอันเละนะอันหนึ่งอันเละนะสวรรค์ นะเพราะฉะนั้นตั้งสามกลุ่มนี้ ก็คืออยู่ภายใต้การขีลับของ บรรดาของอุลามะ นะเทเรายึดถืออยู่ว่าเจ็ดชั้นนั้นก็ ถูกเหลี่ยมเหมือนกันนะและก็เป็นส่วนใหญ่เสียโดยซ้ำนอกจากกีตับตำรับตำราที่เราเรียน ยอรุนเมาฮูมนะหรือกีตับตำราไหนๆก็ดีนะ ที่เราร่ำเรียนมานี่ก็คือก็ว่าสวรรค์เจ็ดชั้นนั่นแหละ แต่นี่ที่บอกให้เรารู้ว่า ยังเหมือนกันส่วนหนึ่งของอุลามะที่ยึดถืออยู่ว่าเสนะยังเหมือนกันส่วนหนึ่งของอุลามะที่ยึดถืออยู่ว่าหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าสถานที่นี่อยู่ตรงไหน ตรงนี้ เมื่อว่าสวรรค์นี่อุอิดดัตลิลมุตตะกีนอัลลอฮฺตะอาลาสร้างเสร็จแล้วณปัจจุบันนี้ นะ เสร็จแล้วที่มันอยู่ไหน นะ เพราะนบีอิสรอมิอาราชนี่แค่ขึ้นไปรับมายังหาเวลาเที่ยวชมในสวงสวรรค์ นะแล้วอีแล้วที่มันอยู่ตรงไหน และขณะเดียวกันสวรรค์เหมือนที่เราฟังมาแล้วสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ถูกอิติสนามาเยอะสวรรค์นรกเนี่ย ถูกยกเว้นว่าไม่เสียหาย กุลลุชัยอินฮาลิกุนอิลลาวัจญะฮะทุกสิ่งเสียหายหมดต่อวันกิยามะฮ์ ยกเว้นสัตว์ของอัลลอฮ์แล้วมาบวกกับ10ประการที่เราอ่านกันสัปดาห์ที่แล้วว่าถูกยกเว้น ไม่ใช่หนึ่งจากนั้นก็คือสวรรค์และนรกยังแล้วเรียบร้อยแล้วเสร็จสับแล้ว ถึงเกิดวันกิยามะฮ์วันกิยามะฮ์ขึ้นก็ไม่เสียหายนะไม่พังไม่พินาศ นะพอถูกยกเว้น เพราะนั้นสวรรค์นี่ถามว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย มุสลิมบอกว่าวะลัมยาเซียฮานัสซุนซอรีฮุน ไม่มีนัสเทซอเรเทชัดเจนหลักฐานเทชัดเจนเนี่ย ไม่ ซอเฮเลย นัสเทชัดเจนเทราบูฟีตะยีนิมะฮัลลินญันนะวันนาน ที่จะไปตะยีนกำหนดว่า สวรรค์นั้นอยู่ตรงไหนนรกนั้นอยู่ตรงไหน เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาเสร็จแล้ว ห้าหมายหลักฐานที่แบบ ให้เป็นโซเฮนะให้มันถูกต้องชัดเจนนี่ห้าหมาย แต่วัลอักซารูนมุสลิมว่าส่วนใหญ่ของอุลามะยึดถือว่าอาลาอันนันญันนะว่าแท้จริงแล้วสวรรค์นั้น ฟาวกัสซามาวาติสซะบะ สวรรค์นี่อยู่เหนือฟาวกอนี่ นะอยู่เหนืออะไรอยู่บนอยู่เหนือชั้นฟ้าตั้งเจ็ดชั้น และวาตะตัลอารชีอยู่ใต้อารัช นี่ แสดงว่าอารัชนี่ นะใหญ่เหลือว่ามักโลกทั้งหมดที่ว่านั่นเลย นะอารัชบัลลังก์ของอัลลอฮ์ อารัชของอัลลอฮ์นะใหญ่เหลือว่ามักโลกในทั้งหมดที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมา แสดงว่าชั้นฟ้าที่หนึ่งชั้นฟ้าที่สองชั้นฟ้าที่เจ็ด พอหลังจากชั้นฟ้าที่เจ็ดนั้นเลย นะมันมีกุรซีมังมีกอลัมมังมีโลห์มะฟูดมังมีบารังซึ่งเป็นอาลัมอุนวา ที่ไม่เสียหายเนาะที่อัลลอฮฺตะอาลายกเว้น แล้วสวรรค์นั้นอยู่ ตรงนั้นเลย นี่ บนเนื้อชั้นฟ้าชั้นเจ็ด แล้วกาใต้ อารัช เนาะ วันนาแล้วส่วนใหญ่ยึดถือว่านรกนี่ตาตัลอารดียีนัสซับอี นะนรกนี้ถูกสร้างเอาไว้ใต้ พื้นแผ่นดินเจ็ดชั้น นะนี่ อีเจ็ดชั้นนี้ถึงไหนได้นะ บ่ทราบว่าโลกมันกลมหรอวะนะเดี๋ยวมันลุดหลู่ไปตามอเมริกาใต้โน่ นะเจ็ดชั้น แต่ทางมดนี่มุสลิมบอกวัลอัสลัม อันหนึ่งทัศนะที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยฟีฮาซันมากอมเกี่ยวกับเรื่องนี้ อัตตัฟวีดูอิลันมาลิกินอัลลามเรื่องนี้ ไปกำหนดไปตันตูว่าสวรรค์อยู่ตรงไหนนรกอยู่ที่ไหนนี้ ทัศนะที่อัสลัมปลอดภัยที่สุดก็คือมอบให้กับอัลลอฮ์อัลมาลิกินอัลลามนะผู้ซึ่งปกครองผู้ซึ่งรู้จริง เนี่ย ต้องปานนั้นล่ะ เอ๊ะแล้วสวรรค์อยู่ตรงไหนแล้ววัลลออาลัมจันก็ไม่รู้นะ นรกตวนสร้างแล้วอยู่ตรงไหนวัลลออาลัมจันก็ไม่รู้หมอบไม่ตะวันไอ้นี่ปลอดภัยยิง นะเนี่ยอัสลัม แต่ถ้าหากว่าโอ้มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ที่อุลามะว่าไว้นั้นถูกไหมก็ถูกเหมือนกัน นะเนาะ แต่ว่าที่บอกว่าทัศนะที่อัสลัมนั้นก็คือ หมอบเลยนะนั่นคือจะปลอดภัยดีว่า แต่พร้อมกับยึดมั่นเชื่อแน่ว่าสวรรค์มีเป็นเมืองแห่งการตอบแทนแล้วเสร็จแล้วเตตวันสร้าง เนาะแต่เรื่องเทนี่ไปตะยินนี่ไอ้นี่วัลลอฮุอาลัมไม่ฟังว่าหมอบมากับตวัน นี่อยู่ในอาลัมบารซัก นะอยู่ในหลุมกูโบ นะยังไม่ได้เข้าสวรรค์ยังไม่ไปนรกนะ อยู่ในกูโบ นะซึ่งกูโบนบีว่าอัลกอบรูนี่เราดอตมมิริยาดินจันนะ แต่เปรียบแล้วก็คือกูโบก็คือเป็น ส่วนหนึ่งจากบรรดาส่วนสวรรค์นั่นแหละเหมือนกัน นะและก็ฮุฟรอตมมินฮุฟารินนีรอนเป็นคุ้มนรกคุ้มหนึ่งจากบรรดาคุ้มนรก แสดงว่าอยู่ในโบในโลกอาลัมบารซักนี้ นะถ้าสุขสบายก็เหมือนกับได้เข้าสวรรค์เสียตัวแล้วนะเพราะว่าอาลามัตว่าคนนี้เป็นชาวสวรรค์ แต่ถ้าในกูโบทุกอาซับอยู่ก็เป็นอาลามัตว่าคนนี้ต่อไปก็คือชาวนรก นะนั่นแหละ เอาแล้วสวรรค์กับนรกนี้อะไรทุกสร้างโกน เอ๊ะบางคนว่ามันยังแหละวัลลออาลัมชันบอกไม่ตะวันก็ได้เนาะ แต่ในทัศนะของท่านอิบนุอับบาสเนี่ย วะวูริดาอานิบนีอับบาซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เขาได้รายงานมาว่าท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสบอกว่าอันนันจันนะมัคลูกอตนกอบลันนา สวรรค์นี่ถูกสร้างก่อนจากไฟนรก นะแต่ที่ถามว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างอะไรก่อนระหว่าง สวรรค์กับนรกเนี่ยท่านอิบนุอับบาสบอกว่าสวรรค์มัคลูกอตนกอบลันนาถูกสร้างก่อนจากไฟนรก นะซึ่งทั้งหมดอยู่ในกิตาบอันบาจุรีเนาะยุซุที่2นะอันบาจุรียุซุที่2หน้าที่387เนาะ นะแต่เดี๋ยวถ้าเราได้ยินได้ฟังนะสมว่ามีอยู่สองกลุ่ม เอ๊ะโบนุ่งว่าจะต้นจังกังจังนำไปรู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะเนี่ยไอ้โบที่ว่าพนันก็ไม่ถูกนะเราต้องยอมรับตั้งสองกลุ่มนั่นแหละกลุ่มที่มอบตัฟวีดไปเลยกลุ่มที่อัสลัมปลอดภัยไอ้นั้นก็ยิ่งที่ดีนะไอ้กลุ่มที่รู้นั้นเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยความคิดอากายของตัวเองนะเขามีหลักฐานในการอ้างอิงนะเราก็ยอมรับว่าถูกนะ คนที่สามล่ะไอ้เนี่ยถ้าวิจารณ์อย่างเดียวอันนี้เลยไม่ถูกนะ <laughs> เพราะว่า ไม่รู้นะเลยก็ได้ไปอันนึงนะเลยก็ไปวิจารณ์ไปตำหนิไปว่าอีกด้านนึงนะนี่ก็คือกลุ่มที่สาม นะ แสดงว่าได้ทั้งสองกลุ่มนั่นแหละนะ แล้วแต่ใครยึดถือพันพรือ แต่ว่าขออย่างเดียวว่า ถ้าพอเราเข้าใจในจุดนี้ เราก็ไม่พรือ เขาว่าสวรรค์อยู่ตรงนั้น นรกอยู่ตรงนี้ พันนั้นพันนี้ก็พูด อ๋อ เราก็ ยังเหมือนกัน อุลามะที่ถือพันนั้น บางคนว่าไม่ต้องไปรู้แล้วนะ มอบให้ตะวันไปเลย พี่น้อง วัลลอฮุอาลัมไปเลย คือเรื่องของตะวัน ไอ้นี่ก็ได้นะ ได้ทั้งสองแบบ
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิก ฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการ โทร 086-289-1906 บริหารงานโดย ช่างมะโสม ยีถมัน คุณภาพเหนือราคา ต้องมีดตรา 81 เท่านั้น